หลังนี้มีตัวครับพี่น้องหลังนี้มีตัวครับ หลังนี้มีตัวครับโอ้โหโอ้โหปลายังวะปลายังวะโอ้โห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 ช่อนครับช่อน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 โอ้ของใหญ่ ของใหญ่ครับของใหญ่ ขาวโจโลครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับอิสานแฟนคลับ channel คือเก่านะครับ พี่น้องมื้อนี้ พ้อกันยามค่ำๆนะครับ พี่น้องกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ท้องไร่ท้องนานะครับ พี่น้องครับสลับมือนี่นะครับ พี่น้องพาพ่อแม่พี่น้องมาลุยปักเบ็ดนะครับ ปักเบ็ดในนาเขานะครับ พี่น้องครับ ส่วนเหยื่อที่ใส่มือนี้ก็เป็นเหยื่อลูกกบนะครับ ลูกกบหรือว่าลูกอ๊อดนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้นำเบ็ดมาทั้งเบิดกะหกสิบคันนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้มานำกันหลายกูหลายคนนะครับ พี่น้องครับมักหน้าหลายตานะครับ พี่น้องบ่ว่าจะเป็นพักกพล channel นะครับ พี่น้องครับ แล้วก็พานจิตนะครับพานโลดนะครับ พี่น้องครับเถียงพักเข้ากับอยู่หมองเก้าครับ พี่น้องพูดแล้วครับ ประมาณกิโลครับพี่น้องกิโลหนึ่งนะครับ พี่น้องครับเพิ่งย้ายเบ็ดแล้วนะครับ พี่น้องครับนี่ครับย้ายมาแต่ทางพุ่นละครับ พี่น้องอ่ะจังไดเฮากับไปใส่เบ็ดน้ำกันก่อนนะครับ พี่น้องครับไปรุ่นใส่เบ็ดน้ำกันก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจักสี่หาหลังนะครับ พี่น้องโอ้คันเทน่ากะบ่เพียงบันไดนะครับ พี่น้องครับ ขออนุญาตบาดคำนะพี่น้องเด้อลูกกบหรือว่าลูกอ๊อดนะครับ พี่น้องนี่ครับเต็นดองแดงดองแดงพี่น้องขีดละสามสิบห้าบาทนะครับ พี่น้องครับสำหรับลูกกบของเรานะครับ พี่น้องรุดมือตกนี่บ่เห็นจ่อยพี่น้องเลยเอาตัวใหม่แล้วกันนะครับ นี่ครับ เกาะหางครับ เกาะหางเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ลงไปประมาณจักสองขอมือนะครับ พี่น้องเป็นเหยื่อเสียบร้อยนะครับ ใส่ร้อยน้ำนะครับ พี่น้องครับ ใส่คู่กันครับพี่น้องป้องกันเบ็ดสูญหายนะครับมื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มานะครับ พี่น้องครับจังใดเฮาก็ไปลุ้นไปชมนำกันนะครับ พี่น้องนี่ครับ ไม้นี่ก็เป็นไม้เก่านะครับพี่น้อง ไม้เก่าของเฮาครับ เที่ยวนี้เป็น เที่ยวที่สามก็ว่าได้ครับพี่น้อง สองไฟแรกอะ พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ โอ้ เข่าสูงครับพี่น้อง ใส่ยากจักหน่อยครับ อย่าลืมไปชมหลังต่อไปครับพี่น้องครับ โอ้หอนครับพี่น้อง ว่าหันโดนมือแล้วครับพี่น้องครับ โอ้มืดเร็วขนาดครับพี่น้อง มืดเร็วขนาดครับ เดี๋ยวใส่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกหลังหนึ่งนะครับพี่น้องครับ แล้วจังไปรุ่นไปชมกันครับมื้อแรง สีมามือบอนะครับ ครับพี่น้องครับขณะนี้ก็มืดพอประมาณนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาจังไปลุ้นน้ำกันมือแรงนะครับพี่น้อง ว่าสิหมานหรือบ่หมานนะครับพี่น้อง ลุ้นไปโชว์น้ำกันนะครับพี่น้อง อ่าพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามกด subscribe นำด้วยครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องครับ อ่ะถ้าลุ้นน้ำกันนะครับพี่น้อง ตอนค่ำๆนะครับ มาครับพี่น้องครับบัดนี้ ขณะนี้ก็ประมาณสองทุ่มเศษๆนะครับ พี่น้องครับ เฮามายามเบ็ดน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ สิหมานหรือบ่หมานนะครับ พี่น้องครับ เอาไปลงไปเบิ่งไปลุ้นไปชมน้ำกันครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับ หลังแรกเป็นยังไงหลังแรก ถือกบน โอ้มีตัวครับมีตัวมีตัวครับมีตัวครับ มีตัวครับปลาอะไรครับ โอ้ปลาหมอครับปลาหมอ ปลาหมอหรือว่าปลาเข็งครับ นี่ ใส่งามๆครับอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้อง นี่ครับ เอา ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมหลังต่อไปกันครับพี่น้อง หมาในบัวหมานนะครับ เบื้องหลังนี่ครับพี่น้องเป็นยังไงหลัง โอ้บัวถือครับยังบัวหลอนครับ ลุ้นหลังต่อไปครับ หลังนี้เป็นยังไงหลังนี้ โอ้หลุดบ่นี่สายคือเก่งจริง โอ้มีตัวครับมีตัว ตัวครับมีตัว โอ้ยบดินเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาคอนะครับ ใส่งามๆอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ ขออนุญาตปลดปลากันเนาะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับ ลุ้นหลังต่อไปกันนะครับ พี่น้อง จะมานหรือไม่มานนะครับ จะถูกหรือไม่ถูก หลังนี้ว่าจังใด โอร้อนครับ เอ้า หลังนี้มีตัวครับพี่น้องหลังนี้มีตัวครับ หลังนี้มีตัวครับโอ้โหโอ้โห ปลายังวะ ปลายังวะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โห ช่อนครับช่อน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  โอ้ของใหญ่ ของใหญ่ครับของใหญ่ ขาวโจโลครับ เออนี่ครับพี่น้อง ของเทียครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ใส่งามๆครับพี่น้อง นี่ ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับพี่น้องครับ เกินเวลา <coughs> ครับพี่น้องครับบัดนี้เฮามากินข้าวแลงกันครับพี่น้องครับ มากินปิ้งปลากันนะครับพี่น้อง ครัวโดยพานโหลนครับพี่น้อง พ่อครัวประจำนะครับพี่น้อง
จัดบ่ได้
พ่อครัวหัวป่า
ประจำทีมงาน
พ่อครัวประจำทีมงานของเฮานะครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องไผมันกินข้าวแลงครับ มากินปิ้งปลาน้ำกันแซ่บๆนะครับมื้อนี้
ไม่ได้เอาโจงมาเปลี่ยนด้วยว่า
เบิ่งแล้วครับปลาเสียอยู่ในน้ำพี่น้อง
แต่บอลมันมาจะเหนื่อยมากเลย
ปลามีแต่ปลาคอหรอก
ปลาคอปลาเค็งนะครับปลาที่เฮาได้กันนะครับพี่น้อง
เดี๋ยว ขึ้นมาอยู่มือ
ตัวบ่ใหญ่ดอกครับพี่น้องครับกับพอดีปิ้งครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้ปิ้งจ้ำแจ่วครับพี่น้องครับเมนูของเฮามื้อนี้นะครับพี่น้องครับ
โอ้ยเว้าแล้วก็ผ่านคือกันล่ะข้อยก็ได้
โอ้เพิ่นคั่วคักได้พี่น้องพุ่น ตาเพิ่นไม่เสียบเรียบร้อยครับพี่น้อง พร้อมสิปิ้งครับพี่น้อง
เป็นหนึ่งเขา
โอ้คักขนาดเลย
แต่ไม่ได้ผัดกะเพราแม่
ธรรมดา
พ่อครัวหัวปลาของเฮา
กะเพราเนาะวัน
ครับพี่น้องครับทั้งนี้ก็จะเป็น ปิ้งปลาเนาะครับพี่น้องเนาะ
สาวเด้
ที่คั่วแล้วบางส่วนนะครับเอามาปิ้งถาเพิ่นนะครับพี่น้อง โอ้หอมบ่พี่น้องหอมบ่ปิ้งปลาเฮา
สเต็ปให้จะเต็ปมันนะครับ
ครับพี่น้องครับรุ่นหลังต่อไปกันนะครับ พี่น้อง เป็นจังใด โอ้หลังนี่โอ้โอ้โอ้ โอ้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  จังนี้พี่น้องเป็นจังไดนี่ โอ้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  ปลายังนี่ โอ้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  โอ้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  โอ้โอ้ โอ้ ช่อนครับช่อน อีกหนึ่งแต้มครับ ใส่งามๆครับผม ขออย่าตปลดปลาก่อนนะครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับขณะนี้กะ ตีหนึ่งกว่าๆนะครับ พี่น้อง เรามาสรุปผลงานกันเลยนะครับ พี่น้อง บริพาพ่อแม่พี่น้องนอนค้างคืนนะครับ ผม นี่ครับ มีแต่ปลาเข็งครับส่วนใหญ่มัน นี่ครับ รอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะครับสำหรับไม้นี่นะครับ พี่น้อง ได้ปลาคอตัวหนึ่งนะครับปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ พี่น้อง นี่ครับ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม subscribe นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ พี่น้องครับ คลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องส่ำนี้นะครับ พี่น้อง สวัสดีครับ